ม้าออกแล้ว ไทยโชคดีเป็นตัวนำ คู่กับนลินทิพย์ ธนาพัฒน์เป็นตัวที่สาม จิตแจ่มใสที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า นลินทิพย์เป็นตัวนำไทยโชคดีเป็นตัวที่สองธนพัฒน์ที่สาม หนุ่มเมืองย่าที่สี่ ที่ป้ายแปดนลินทิพย์เป็นตัวนำ ไทยโชคดีเป็นตัวที่สองธนพัฒน์ที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ดนลินทิพย์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยไทยโชคดี ถ่ายไป เป็นหนุ่มเมืองย่า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง นลินทิพย์เป็นตัวนำ หนุ่มเมืองย่าเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองไทยโชคดีที่สาม เลดโบที่สี่ขณะนี้นลินทิพย์เป็นตัวนำติดตามด้วยเลดโบหนุ่มเมืองย่าและตุลาการ ม้าออกแล้ว ไทยโชคดีเป็นตัวนำ คู่กับนลินทิพย์ ธนาพัฒน์เป็นตัวที่สาม จิตแจ่มใสที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า นลินทิพย์เป็นตัวนำไทยโชคดีเป็นตัวที่สองธนพัฒน์ที่สาม หนุ่มเมืองย่าที่สี่ ที่ป้ายแปดนลินทิพย์เป็นตัวนำ ไทยโชคดีเป็นตัวที่สองธนพัฒน์ที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ดนลินทิพย์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วย ไทยโชคดี ถ่ายไป เป็นหนุ่มเมืองย่า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง นลินทิพย์เป็นตัวนำ หนุ่มเมืองย่าเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองไทยโชคดีที่สาม เลดโบที่สี่ขณะนี้นลินทิพย์เป็นตัวนำติดตามด้วยเลดโบหนุ่มเมืองย่าและตุลาการ